รถตู้เข้าใหม่ตัวหน้ายาวพร้อมวิ่งงานสภาพสวยสวยเบาะหนังสิบพองที่นั่งกับโตโยต้าคอมมูเตอร์เครื่อง2 8 g l คันนี้ได้ปี 2, 0, 2020สภาพสวยพร้อมใช้งานจัดไฟแนนป้ายขาวป้ายฟ้าไายเหลืองได้สวัสดีค่ะแล้ววันนี้ก็มาเจอเจอ,เจอ,เจอบับอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังวัดสุราธานีวันนี้ปับอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้พร้อมวิ่งงาน ดีกับโรงแรมรับส่งนักเรียนหรือว่าจะวิ่งทัวร์ต่างๆนะคะจัดมาให้แล้วตัวหน้ายาวเบาะ12ที่นั่งสภาพสวยๆนะคะจัดไปแนนไปาขาวไปฝายฟ้าป้าเหลืองได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะใครสนใจเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันแป๊บก็เลยจ้าและนี่คือเจ้ารถตู้ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะคะเป็น t o y o t าคอมพิวเตอร์เครื่อง28ตัว GL ปี2020สภาพส,สวยตัวน้องเป็นสีเทาหรือว่า สีทาเงินของเรานั่นเองนะคะตัวนี้เป็นตัวหน้ายาวบอดี้ก็ยาวสูงและก็สภาพสวยงามมากๆนะคะตัวนี้บอกได้เลยใครที่กำลังตามหาตัวนี้นะคะต้องรีบจัดเลยนะคะสภาพสวยงามมากเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบๆคนันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้าสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโพรเมียมนะคะสภาพสวยๆแล้วก็ตัดด้วย สีดํามาพร้อมกับโลโก้ของ t o y o ต้นะคะอยู่ตรงกลางของตัวรถในส่วนของตัวไฟหน้านะคะก็เป็นไฟหน้าฮ a โลเจนนะคะกรอบไฟหน้าใหญ่ๆสองสว่างได้ไกลนะคะกรอบไฟหน้าใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวหรือรอยชำรุดและมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมนะคะตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะคะตัวนี้สภาพด้านคางตัวรถสวยงามมากตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน,น้ำท่วมไม่มีตะกต่อไม่มีกรอไม่ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สน,นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล,ลค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างตัวนี้ก็จัดล้อแม็กมาให้เลยลูกค้าจ๋าสภาพสวยตัวน้อพึ่งสปาเสร็จก็มารีวิวให้เห็นแบบด่วนๆกันเลยนะคะตัวนี้ได้ตัวยาง2 3 5ส5ทับ6 5ขอบอยาง16นะคะตัวนี้ก็จะได้ตัวขอบอยางที่ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะสําหรับตัวหน้ายาวของเรา ตัวยางจัดมาให้ดอกยางนันหนา,นา,นาเต็มๆแบบนี้เลยนะคะสวยงามนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นและในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถสันคมเหลี่ยมต่างๆนะก็ดีไซน์มาแบบสวยงามนะคะตัวนี้ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกับตัวไมล์เจตซึ่งแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ด้วยนะะก็เปลี่ยนโฉมมาก ตัวนี้นะคะกระจกก็จะเป็นสีเดียบตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดําแล้วก็มีไฟเลี้ยวพิเศษมาให้ด้วยก็คือไฟเลี้ยวนะคะนี่เลยเบามือจับเป็นสีเดียบตัวรถนะคะมีสัญญาณการขโมยมาให้กระจกเดิมจากศุนโตโยต้านะคะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดให้ชมด้านในกันนิดนึงสภาพสวยงามตัวนี้จะมีมอเอแบตเตอรี่นะคะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถด้านหน้านะคะของผู้โดยสารคือหลงไล้สะดวกสบายมีบันไดให้ด้วยนะคะ ตัวน้าต่างๆสวยเดิมมากเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์กน,นิดหนึง่งเมดอาร์กเรียงตัวกันสวยงามเดิมๆค่ะลูกค้าจา๋าให้ดูถึงความเดิมนะคะตัวนี้ให้ดูซอกด้านในกันอีกนิดหนึง่งในส่วนของตัวน็อตไม่มีรอยเพี้ยนรอยตอดมานะคะในส่วนของตัวแผงประตูด้านในก็ดีไซน์มาแบบใหม่นะคะให้ดูสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้นกระจกก็ปรับด้วยไฟฟ้ามีตัวม่านบังแดดมาให้เรียบร้อย สวยเดิมครบจบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างตัวนี้สําหรับสภาพด้านในของตัวน้องก็จะเป็นเบาะหนักนะคะสะภาพสวยๆส,สิบสองที่นั่งสามแถวแบบนี้เลยตัวนี้นะคะสปาให้เรียบร้อยบันไดขึ้นลงสะอาดสะอ้านตัวนี้ก็จะมีตัวไฟมาให้ด้วยนะคะก็จะมีตัว ป้ายด้านในมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะเคาเตร์ก็มีมาให้พร้อมถังดับเพลิงก็มีมาให้ค้อนทุกกระจกมีมาให้ตัวนี้ม่านบังแดดมีมาให้ทุกที่นั่งนะจ๊ะด้านบนช่องแอร์ต่างๆก็มีมาให้เพียบพร้อมทุกที่นั่งนะคะตัวไฟต่างๆชีใช้ง,งานได้ปกติตัวฟ้าด้านบนสวยสวยนะตัวนี้เดิมเดิมกันเลยค่ะลูกค้าจ๋ะตัวพื้นต่างๆก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะเราสปามาให้เรียบร้อยเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทุกตำแหน่งนะคะของผู้โดยสาร ตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าร่องรอยการชำรุดแต่งใดให้ดูถึงความเดิมของตัวน็อตกันอีกบ้างตัวน็อตต่างๆสวยเดิมนะคะด้านบนก็เช่นเดียวกันค่ะตัวน็อตไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยถอดมานะคะตัวนี้สติ๊กเกอร์ต่างๆก็ยังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะนี่ไปต่อกันเลยนะคะรอบๆคัน กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะจ๊ะนี่เลยกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าทางออกฉุกเฉินมีมาให้นะตัวนี้ก็จะแบบออกแบบมายาวสูงหน่อยนะคะสูงยาวเข่าดีอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างมีอะไรบ้างด้านหลังก็มีส่วนของตัวไฟเบกรกดวงที่สามมาให้แล้วก็ตัวปัดกระจกตัวปัดน้ำฝนไล่ฟ้าตรงนี้นะคะกระจกมองหลัง มีมาให้เรียบร้อยสภาพยังคงสวยเดิมนะคะด้านหลังก็คาดด้วยโครมเมียมีกล้องมองหลังนะคะแล้วก็โลโก้อยู่ตรงกลางของตัวรเตกต์ซิกเกอร์โตตาคอมพิวเตอร์นะคะสอนโครเม,มียต,ต่างๆมีมาให้ครบเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกนิดหนึ่งแบบพันยญาตเปิดให้ชมด้านหลังกันอีกนิดหนึ่งนะคะนี่สภาพด้านหลังสวยงามมากๆนะคะนี่เลย ตัวเบาต่างเนี่ยคงสวยเดิมนะคะตัวน็อตให้ดูตัวน็อตไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่นะคะดูใหญ่ดูง่ายกว่าเดิมนะคะเห็นตัวไฟได้ชัดขึ้นตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตกรอยเล้านะคะเม็ดอาร์ต่างๆตัวน็อตต่างๆตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ด้านหลังนะคะให้ดูตัวน็อตทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวาตัวโชกก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ส4มถึงกิโลนะคะตัวกรอบไฟ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงสวยเดิมมากนะคะด้านในกันบ้างนะคะมีพื้นที่ใช้สอยให้เยอะเลยวางกระเป๋าได้หลายลูกนะคะลูกค้าจา๋าตัวนี้ได้หลายใบกันเลยนะคะใครสนใจก็อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะกับตัวน้องคันนี้เลยเปิดปิดชี้งานได้ไง่ายเพราะมีตัวดึงให้ด้วยด้านหลังนะคะบานประตูเดิมๆกันเลยจ้ะคุณลูกค้าจา๋าอะใครสนใจนะคะ ทักทายนะหรือด,ดูคลิปนี้มารอบๆพันบอกได้เลยสวยเดิมมากตัวน้องนี่เลยอีกฝั่งของตัวรถนะคะเดี๋ยวข้อฝั่งสีกันหน่อยนี่เลยสีเดิมๆนะคะกระจกเดิมจากสุนเตโยต้าตัวนี้ทางออกฉุกเฉินเหมือนกันนะคะสองฝั่งซ้ายขวามีมาให้พร้อมนะคะระบบเซฟตี้มีมาให้กระจกเดิมจากสุนเตโยตา้านะตัวนี้ออเขา จะมีในส่วนของตัวกระจกมาให้ทั้งบานใหญ่แล้วก็ตัวบานเล็กให้ด้วยนะคะเพื่อมองง่ายขึ้นอ่ะมาดูแผงประตูด้านในกันอีกนิดนึงฝั่งคนขับกันบ้างในส่วนของตัวมา่านบังแดดมีมาให้กระจกนะคะปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปปับไฟฟ้านี่มีช่องใส่ต่างๆนะคะการใช้งานถือว่าดีไม่มีร่องรอยการชำรุดรอยขีดข่วนนะคะนี่เลยในส่วนของตัวน็อนตก็ยังคงเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนนะคะตัวบานประตูมา ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทและกุญแจสับลองมาให้ด้วยเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเลขไม้กันบ้างตัวนี้เลขไม้เท่าไหร่กันเอ่ยเลขไม้ตัวน้อง1 8 0 0 0 12กิโลเมตรเท่านั้นนะคะถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยอยู่นะคะไม่เยอะนะพราเป็นรถประจำทางนะคะรถตู้ถือว่าโอเคเลยนะคะโฟลคลายมี SRS Airbag หน้านะคะตัวนี้ก็จะมีหน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะคะเชื่อมต่อ มูทุได้แล้วก็มีช่องเสียบ USB ต่างๆได้ใช้งานได้ง่ายในส่วนของตัวปรับนะคะตัวแอร์ต่างๆก็สามารถปรับระดับได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลังมาพร้อมกับเกียร์แมนนวลนะคะ6สปีดใช้งานได้ง่ายนะคะดีไซน์ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ตัวใหม่แล้วนะคะดีไซน์ออกแบบมาสวยงามมากนะคะตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะทั้งคันกันเลย 12ที like the the Now, ่นางสภาพสวยๆเดี totally really right ๋ยวมาดูความเดิมกันอีกนิดหนึ่งนะซิกเกอร์ต่างๆตัวน็อตต่างๆก็ยังคงสวยเดิม่ะเดี๋ยวคนยากแกะให้ชมตัวน็อตกันต่อแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็ยังคงสวยเดิมน็อตต่างๆสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะลูกค้าจ๋านี่เลยสีเดิมๆนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวจับนะคะขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นตัวกระจกมองหลัง ก็ยังคงใช mm ้งานได้ปกตินะคะตัวม mm ่านบางแดดมีมาให้นะคะตัวไฟด้านบนก็ใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้มีเก้าอี้สำรองนะคะเก้าอี้เสริมด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นวป้าพาไปชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะตัวนี้ข้อดีของเขาก็จะมีห้องเครื่องอยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายของตัวรถของผู้โดยสารด้านหน้าแต่คันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถแล้วเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดอองเครื่องกันต่อเลยจ้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์2 8 0 0นซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ d 4 d ไม่มีข้ามน้ำมันไหลยเยิ้มนะคะตัวนี้น็อตก,ก็ยังสวยเดิมคันหน้าเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ชมตัวแผ่นเพลตตัวนี้เป็นโมเดลปี2020รหัสเครื่องยนต์ 1GD f ง v นะคะนี่ดูชัดๆกันเลยตรวจช็คได้นะคะ ตัวนอ็อตฝั่งซ้ายฝากระโปรงต่างๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะสติ๊กเกอร์มออกต่างๆก็ยังมีมาให้นะคะตัวนี้ก็จะมีตราปั๊มจากฝุ่นตัวต,ตามาให้น็อตต่างๆด้านบนด้านล่างสวยเดิมซีนเดิมด้านในก่อนรถมีการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรวจเช็ค30รายการจากเชดนดำเนินการให้เช็คมอแบตเตอรีตอร่ต่างๆให้ก่อน คุณลูกค้ารับรถนะมั่นใจได้เลยนะเนี่ยแบบมาย้ําสเปคตัวรถกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบอยากได้รถไปวิ่งงานกับเจ้าเต y ยต a าคอมพิวเตอร์คันนี้กันเลยจ้าเป็นยังไงบ้างคะสาหรับเจ้าเต y ยต a าคอมิวเตอร์ที่แบบพามาชมวันนี้ใครที่สนใจกําลังมองหารถตู้พร้อมวิ่งงานจัดคันนี้ด่วนๆเลยนะคะลูกค้าจ้ากับเต y o ต a าคอมพิวเตอร์เครื่อง2.8 GL ปี2020ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังส2ที่นั่งสภาพสวยจัดมาให้ ราคาสุดพิเศษนะคะ999000บาทตัวน้องเป็นปี2020นะคะผ่อนสูงสุดได้84งวดจัดฟนนไฟแนนซ์ไยขาวใฟฝาไป,ไปเหลืองได้ใครที่ชื่นชอบรถตู้ตัวหน้ายาวคันนี้จัดได้เลยสนใจก็สามารถติดต่อด้โดยตรงได้เลยเบอร์0611786999เ,เบอร์นี้สามารถติดต่อได้เลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจปปนบเซจไทยรถสวยนะคะบา,บาย